งอคงแม้จะมีฤทธิ์มากมายแต่ต้องรับมือมารสามสี่สิบคนมารใหญ่นะไม่เท่าไรแล้วครับแต่มาน้อยนี่สิครับโอ้ยข้ามาถึงลูกรักของคอนเสีย